สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ก็มาทำการลมงบพายุงบฝนหยุด สองวันแล้วพี่น้องเอ้ยหยุดไปสิบกว่าวันได้ออกมา ออกมาก็เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยถ่ายทำทะเลให้พี่น้องได้ดูได้ชม ธรรมชาติบรรยากาศ ของท้องทะเลบ้านเรา ออกมาหาปูหาปลามันยังเคยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ไม่ได้วาง หาอยู่กำลังเวียนกำลังวนกันอยู่ เครื่องไม้เครื่องมือโซนอกโซน่าก็ยังจับไม่ถูกจับไม่ติดปลาเลยพี่น้อง ปลาอื่นมีแล้วแต่ปลาที่เราต้องการไม่มีปลากระตะปลาชิงช่างที่เราต้องการมันไม่มีบางทีมันก็หายไปหมดไปบางทีก็มาเป็นฝูงใหญ่ ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ในทะเล ปูปลาอย่างอื่นก็มากมายพี่น้องเอ้ยมีทุกปลาแหละแต่ว่าเราไม่ต้องการปลาใหญ่ เราต้องการปลาเล็กๆเอาไว้กินเอาไว้ขาย ปลาเล็ก ปลาเล็กๆนี่เราก็ทำได้แล้วก็ต้มสุกต้มอะไรเสร็จแล้วก็ เอาเข้าลงอบไปอบแล้วเราส่งประเทศนอกไปทางโน้นแถวมาเลเซียอินโดนีเซีย สิงคโปร์บรูไนจีนไต้หวันฮ่องกงไปทางนั้นพี่น้องเขา เอาไปทำหนมไปทำน้ำชุบอะไรไม่รู้ เราต้องการปลาชนิดนี้ เราก็ทำมานานแล้ว ทำมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว <laughs> คนเก่าคนแก่ก็พาถอกพาทำอาชีพดั้งเดิมของเกาะยาวบ้านเรา อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา มีแหล่งเดียวเท่านี้แหละพี่น้องที่เอาเรือทำที่อื่นก็มีแต่ก็ใช้ไฟปั่น ก็ปั่นด้วยเครื่องแล้วก็ มีที่ครอบ กลางคืนน่ะนั้นปลานั้น ปลานั้นเขาส่งโรงงานเขาส่งโรงงานน้ำปลา แต่ของเรานี่เป็นเอาเป็นปลาแห้งวางแล้วปลา ส่งนอก เราไม่ได้ขายเป็นน้ำปลา เราไม่ได้ขายปลาแบบน้ำปลานั้นมันตัวใหญ่ เขาก็ไม่เอาอีกพี่น้องเอ้ยเขาเรียกว่าปลามัน ไม่สวยปลาดำปลานั้นเราไม่ต้องการ ปลามันก็มีหลายชนิดพี่น้องเอ้ยปลากระตะปลาช่างมีอยู่สิบกว่าชนิด เขาเรียกภาษาเรือกับมูลามั่ง เออมีหลายชนิด ระวางนี่ก็วาง วางกันอยู่ก็มี แต่เราไม่ได้วางนี่นะลำนั้นกำลังวางอยู่ ลำนั้นกำลังวาง ขึ้นมาหาเรือเราแล้ว เกี่ยวโค้งแล้ว <laughs> เนี่ยการหากินบางลำก็ได้วางพี่น้องเอ้ยบางลำก็ไม่ได้วางอย่างเรานี่ก็ไม่ได้ที นี่ ทีชีวิต กำลังเวียนนะพี่น้องนะ กำลังจะเลี้ยวแล้ว วางเป็นวงกลมพี่น้องวางเป็นวงกลม ถึงหัวคันแล้วพี่น้องถึงหัวคันแล้วกำลัง ชักมานชักห่วงอะไรกัน กำลังหากำลังเวียนกำลังวนกันอยู่ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือสปริงโบ๊ท ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดกเห็นแล้วก็อย่าลืมกดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ